สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมจะมาลอง ลุยโหมด ENDLESS นะครับโหมดใหม่นะ <coughs> เสียงไม่มีนะครับโอเค อันนี้จะเป็น map Toilet Foster นะครับเอ้ย Foster ที่ไหน Forty ปะนะฮะโอเคชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันนะครับ โดยตัวเซตที่ผมจะใช้นะครับก็จะมี ชิลคาเมล่านะครับแล้วก็ซูดิเตอร์แล้วก็ไอเนี่ย ไม่ได้เล่นนานผมลืมชื่อไปแล้วนะครับไอตัว Santa TV นะครับ แล้วก็ DJ แล้วก็ Medic นั่นเองนะครับที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับก็เกมนี้เวลาผมอัดคลิปผมอัดคลิปดองไว้นะครับแล้วผมก็ลงเอาไว้นะครับซึ่งตั้งแต่มันอัพ map ใหม่มาผมไม่ได้แตะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปสักแค่ไหนนะเราจะค่อยๆเล่นนะครับเราจะไม่รีบนะ โอเควางดีเจแล้วนะครับ <coughs> ท่านผู้ชมไหนๆก็ไหนๆนะแล้วผมมารีวิวปีกกันนี้ดีกว่านะผม ไปได้มานะมันอัพมาปุ๊บตอนตีหนึ่งผมก็เล่นนะครับแล้วผมก็ได้ปีกอันนี้มานะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะครับผมนี่ปีกก็จะเป็นโถส้วมนะครับแล้วก็จะมี ปีกแดงๆขึ้นมาครับสีแดงแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับ โอเค ผมอัพเงินก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าเซตนี้จะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นเอาปีกอะผมก็เอาเซตนี้แหละไปเล่นนะครับ มันก็ คือเล่นเอาปีกมันเล่น50 wave นะครับเอ้ย40 wave นะครับแล้วก็จบเกมแล้วก็ออกมารับได้เลยนะครับ หลังจากนั้นอัพ โอเค ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรารออัพ เป็นนี่ละนะครับ ขึ้นเลเวล6นะครับ 2,000 เลยนะเนี่ย ตัวเดียวผมไม่แน่ใจจะไหวหรือเปล่านะ ผมก็หวังให้มันไหวนั่นแหละนะครับ เลือด 20,000 หลุดมาถึงนี่ ผมว่าโอเคอยู่ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะวางเป็นซินิเตอร์มาแล้วนะ ผมอยากวางให้มันได้2ตัวตรงเนี้ย นี่ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะวางอีกตัวหนึ่ง ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เราจะวาง นี่อีกตัวหนึ่งเฮ้ย วางไม่ทัน ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ ให้มันตีตัวโล่เรานะครับ เราก็อัพ เฮ้ย หลับ ชิบหายแล้ว ไอ้นี่ตีถึงไหม แล้วมีทันหรือเปล่า อันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับ ปึ๊บ ตายไหมเอ่ย โอเคครับ ไม่มีปัญหา มาถึงเว็บที่ 30 แล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้บอสรอบนี้จะเป็นใครนะ ออกไปก่อนนะครับ เป็น Flying Duo Buzzsaw Turret นะครับ ไหนเอ่ย อ๋อนี่ เลือด600,000นะ อัพไป ไม่รู้จะหลุดไปถึงไหนนะตัวนี้ แต่ว่าดีเจตีอยู่นะครับ เหลือ 500,000 แล้ว ทันไหมวะ ผมกลัวไม่ทันวะ ทำไงดี ลุ้นให้มันทันแล้วกันนะครับ ปึ๊บ 300,000 เฮ้ย หลุด ชิบหายแล้ว หลุด ตัวนี้กินเงินด้วยดิ ผม auto skip เอาเงินก่อน ขายนี่ วางนี่ ตีไป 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 ทันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน อย่าแตกนะ โอ้ เรียบร้อยครับ โอ้โห หลุดเฉยเลย 11 นาทีเอง เท่าไหร่เว็บเนี่ย 32 เว็บนะครับ โอเค ไม่ไหว ผมน่าจะเล่นผิดพลาดตรงไหนสักจุดหนึ่งนะครับ damage มันไม่พอนะ DPS ผมอาจจะต้อง ปรับใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอ เอางี้ดีกว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาไว้แก้มือใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ